ให้เหรียญ
ไปยกเก้าอี้คนหนึ่งไปยกเก้าอี้ตรงนั้น วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาเรียนจำนวนให้หน่อย เหรียญเราไม่มีต้องไปขอเหรียญก็มา
เป็นไปเบา
ท่านพิทักษ์รอแป๊บนึงเหรียญไหม
คือตอนถ่าย นะ ผู้ชายคนโต แล้วไปเรียนที่ไหนตอนนี้เขาอยู่
อาจารย์
ถ่ายรูปให้พี่หน่อยได้ไหมครับ โดโดไม่ได้เจอตั้งนาน
เจอพี่ที่พุทธคยาจำได้ปะวัดป่า เดี๋ยวกดตรงไหนคะพี่
กดตรงกลาง
ตรงกลางนะคะ
อย่าบัง
1 2 3
คุณ
พี่ลองดูนะคะว่าใช้ได้ไหมคะ
โน่เบอร์อะไร เบอร์นี้ 2 8 8 2 4 5 2 จำ ที่ไป เขียนเรื่อง วันนี้ไม่ได้เขียนเรื่อง แต่ตอนนี้พี่เขียนเรื่องพระเจ้าโส
ไม่โทษครับ ท่านคุณจากการใกล้ครับใกล้ถึงแล้ว ใกล้มาถึงแล้วครับเมื่ออาทิตย์ลงด่วน
เขียนเรื่องพระเจ้าโสที่สร้าง
โอ้
ทั้งหมดนะครับประวัติเกี่ยวกับชีวิตท่านมากกว่าแล้วก็ที่ท่านสร้างไว้ที่ อโศกัน
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
เดี๋ยวเริ่มพิธีแล้วหยุดก่อนนะครับเดี๋ยวเริ่มพิธีแล้วหยุดก่อนนะครับ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สัพเพ กาเมจ รูเป กิริสิ ขารถเต จันตริเข วิ มาเน ทีเป ราเท จะคาเมตารุวนาหะหะเน เคหะ วัต ถิ เอ ภุมมาชายันตุเทวาชราธาราวิสเมยขะ คันธา ภา นา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาธาโอ เมเห งสุนาหันตุ ธัมมสวนการโร โอ
โทษครับขอทางนิดหนึ่งนะครับ
อายัง
โทษครับขอทางนิดหนึ่งครับ
ปะทานตัง ธัมมสวนการโร โอ อายัง ปะทานตัง ธัมมสวนการโร โอ อายัง ปะทานตัง วันทิตวาจาปยาปาทังเมสการยาสัมพิตยายังสัพพโตสังวินาสันติเสริเทปรยาวิโนทิยามังมเหสุขังปโตสังสุริเทเวสภูติปิยสันเตมัตุมารสิทธิ องค์คุงพระตรติองค์ภาริตังเปยะปริวารายาสุขายาอาปชันตุปริปุจจันตุสวาหายะ นามามิสิรสานาโคปตวียังปริปารโตเตหิเมสุขสัมปติสัพพทา ปุริมัสมิงพระตระโตจะมหาราชาทิสาภาเกเตปิตุเขอนุรักขันตุอาโรคาเยนะสุเขนะจาอาคเนยสมิงคณโพ